เขาไม่ถูกเลยพี่เล็ก ค่ะ
ได้ยินไหม
ฮุก48 เป็น8ที่ 5
หัวใจ ฉัน นั้นกำลังบอกรักเธออยู่แต่ฉันไม่อาจ
ฮุก เขาจะอยู่นู่นใช่ไหม
จะเปิดเผยใจ
เราลงตอนเขาเนื้อร้อง
ออกไป ให้ใครได้รู้
ผู้ชายออกตรงนี้
ได้ยินไหม หัวใจฉัน ยังคอยอยู่ตรงนั้นรอให้เธอเปิดดู
คือมันเป็น part อ่ะมันเป็น part เรารับเป็น part ของนกเราเป็น part ผู้ชายที่แบบว่าเราเป็น แรงรุกอะ
หวังเพียงแค่เธอรู้ สักวันหนึ่ง
ฮุกแล้วเหมือนน้องก็ลงมาแล้วก็ไปรับน้อง รับน้องก็ดึงน้องลงมาเราเต้น85
ลงเนี้ยรับสองมือเลยเหรอ
ฮะ
ไม่รู้ว่านานแค่ไหน
ไม่เดี๋ยวน้องก็จะเป็นนู้นน้องก็จะเดินตัดจากมุมนู้นมาเดินแคทวอล์ก
ที่ฉันต้องทนกับทุกสิ่ง
ฮะ
หมดเลยสองคน
ปิดบังความจริงในใจทุก
ต้องมีคนใดคนหนึ่งรับ
รับนะ
อย่าง
รับพอเราอีกรับใช่ป่ะแค่
ทุกครั้งที่เราพบกัน
จะตัดไปโซโล่เลยได้ป่ะ
ทุกครั้งที่เธอหันมา
แล้วเราไปยืนมุมนู้นแล้วเต้น85 เดี๋ยวได้ของน้อง
ที่ฉันเฉยๆรู้ไหมฉันฝืนแค่ไหน
ใช่
ได้ยินไหม
พอตัดรับ
หัวใจฉัน มันกำลังบอกรักเธออยู่แต่ฉันไม่อาจจะเปิดเผยใจออกไปให้ใครได้รู้
จบฮุกนี้เลยเป็น88ไป
ได้ยินไหม หัวใจฉันยังคอยอยู่ตรงนั้นรอให้เธอเปิดดู
4
แต่หวังเพียงแค่เธอรู้
ครับ 5เต้นสโลว์ไป
สักวันหนึ่ง
อันนี้พี่จะมารับโบนี้ one 5 6 7 8 one
ทั้งที่ฉันก็รัก
5อันนี้จะเดินลงไปเรื่อย4
ทั้งที่ฉันก็รู้สึก
5 6 7 8ยังเป็นฮุกที่ 2
แต่ ลึกข้างในดันไม่
แล้วโบแยกตรงนู้นเราเต้นนี้
กล้า
5 6 7 8
ทุกครั้งที่เราพบกัน ทุกครั้งที่เธอหันมา
5 6 7 8นี่โดน
ที่ฉันเฉยๆรู้ไหมฉันฝืนแค่ไหน
อันนี้ให้เขาเต้น ก็ยีนฮุกเราแบบเก้าอี้
ได้ยินไหม หัวใจฉัน
เนี่ยเราเดินตัดมา
กำลังบอกรักเธออยู่แต่ฉันไม่อาจจะเปิดเผยใจออกไป
นี่พอเราลงจุดตัดมาเลย ใช่ปะ ก็คือพอกิน
ให้ใครได้
พอเรานี่เสร็จรับน้องเสร็จตัดผ่านมาเลย
ได้ยินไหม
ใช่พอลากเก้าอี้มาดัน
หัวใจฉัน ยังคอยอยู่ตรงนั้น
อันนี้ แก้ลากไปเอกจะ5 6 7 8 รับน้อง
หวังเพียงเธอจะรู้
สักวันหนึ่งเอาไม้น้อง7เต้นเอาไม้น้องเราเต้นออกแล้ว แค่นี้มันเป็น part ไป โบ แล้วก็เดี๋ยวเนี่ย โอเค1 2 3 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8ลง2 5 6 7 8 1 2 เอ็น 5 6 ยูทูบเดินตาม อันนี้เต้น5 6แล้วผู้ชายมาเต้น อันนี้ค่อยเก็บ อันนี้ผู้ชายเต้น เราเต้นมุมตัวเต้นมุมนี้ ผู้หญิงได้ไปเก็บ
แล้วก็ไม่ต้องเก็บนะเก้าอี้เต้นต่อเลยนะ แล้วเก็บ
ใช่ใช่
เนี่ยเดินมาแล้ว
เดินมาตรงกลาง
นี่เราอยู่เอาไว้1 2 3 2 8 2โบยเอาไว้ใส่3วน3 4 มันเต้นนะ5
เตรียมเต้น
6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8ระวัง
ไป
2 3 4 5 6 7 8 อีกไว้เตะอัพ5 6อันนี้แต่เดี๋ยวผู้ชายมายกน้อง ต้องยกผู้ชายยกน้อง เฮ้ยผู้ชายไม่ต้องยกน้องก็ได้ ให้จบแบบ นัวไม่ได้ใช่ไหม นัวไม่ได้ใช่ไหม
เป็นยกยกอ่ะงาม
เอองั้น ยก จะยกสองแขนป่ะ ฮะยกสองแขนยกสองแขน แล้วให้แดนเซอร์แพ็คมาจบข้างหน้า ยกสองแขนสุดมือให้น้องแดนเซอร์แพ็คจบข้างหน้า
ลองยกให้ดูไหม
มา
ยกได้ไหม
โอ้มายก นั่งนะอย่าเก่งนะ
นั่งเฉยๆ
เก่งนะ 5 5 6 7ยกขึ้นสุด นั่นแหละ ซ้ายมาลง ช้า ช้า คือว่า
มันจะ
ใช่สูงแบบเมื่อกี้เลย คือขึ้นไปสุดเมื่อกี้เขาบอกว่าปึ้งเดี๋ยว
สมมติมือเดียวก็
ผู้หญิงมาแพ็กจบให้หน่อยไว้เร็วหนักเร็วหนักเร็วแพ็กจบ
เอ้ยมันไม่ มือเดียว
จบก็คือว่าให้ อยู่ข้างหน้า เป็นเอกะหน้าสุด เป็นนี้เป็นนี้เป็นนี้แล้วเปิดออกจากกัน ขยับ split เลย ใคร split ได้
เป็นอะไร
ชี้ขาไปแล้วไป ปิดได้ไหมเนี่ย
ติ๊กต้องลงมือลงหน่อย
ให้มันต่างเอาว่า
แต่ตัวเข้าไปอีก
ใช่ โอเค ประมาณนั้น เพราะว่านี่พี่ยกสุดมือไง
เอานี่มานี่ดิเอาติ๊กมานี่มา
มาบังลายขาไว้เออใช่
มีสูงสูงก็ไปทางนั้นไป
ขึ้นละ อือฮึใช่ โอเคนั่นแหละประมาณนั้น เอาลงก่อนนะ เอาลงก่อนนะ แขนจะหัก มาคือตามนี้นะคือตามนี้นะ เพราะว่าเมื่อกี้ ผู้หญิงมันสามารถเต้นฮุกได้ใช่ไหม ใช่เต้นฮุกได้สองรอบแล้วค่อยลาก
เราไม่
โอเค
ท่าสุดท้ายอันนี้อยู่ที่ไหนที่เต้นข้างหน้าเมื่อกี้
คือว่าเต้นฮุกได้สองรอบ ผู้ชายเต้นฮุกมุมนี้ผู้หญิงเต้นฮุกมุมโน้น
ท่าสุดท้ายอะ
นี่ไม่รับเก้าอี้เลยนะ
ไอ้เก้าอี้เมื่อกี้
พอต้องมาเต้นเลย
คือไม่เอาลุกนะให้นั่งกับเก้าอี้ตลอดนะ
ค่ะ
พอภาพมันจะได้ไม่ลกมา ตั้งแต่แรกเลยครับ
เพลงค่ะ
โบเดี๋ยวพี่จะไปรับโบจากมุมนู้นนะ ตอนที่ ใช่
อีกสองรอบนะคะ
พอละผ่าน ไป
ฟาง
ใช่
เฮ้ยเก้าอี้ขึ้น
ให้ไปเอาเก้าอี้
แล้วก็เอาเก้าอี้ลงไปเต้นตรงนู้น
ใช่
เดี๋ยวค่อยบอกอีกทีจะได้จำ
อืม
ชอบพัดกัน
อะไรอะ แดนเซอร์อยู่ก่อนนะ ของเอริไก่ไม่ต้องไป อยู่แป๊บนึงก่อนตรงนี้ให้น้องไป28เนี่ย5 6โพส ไป ใช่เพราะว่ามันเหลือเวลาเยอะใช่ ใช่ เดี๋ยวแจ๊ก็สโลว์ตรงนู้นมุมนู้นด้วยนะ คือตรงตัวทีไล่ไปเรื่อย48อ่ะแล้วค่อยมาหาเรา จ้ะ ไป เดิน ทุกวันหนึ่งมาแล้ว5 2 5 6 7 8โบยมุมนู้น5 6
7 8 1
5 4 8เนี่ยมีเวลา
1
แจ๊ค่อยๆลง1 2 3 4 5 6 7 8
1
พลิกห้าหกโบมา ไม่ได้ไปเอา ไปลง หนึ่งเส้นเราเดินไป อันนี้ยังให้เขาเต้นฮุกก่อนค่อยลากไปตอนพร้อมเขา
เรา
มีเวลา เนี่ยไป ถึงจะอยู่นี้